ออกแล้ววันนี้ พ่อกับลูก พ่อกับลูกพ้อกัน เป็นมื้อแรกที่เขาบินออกจากกรง ออกจากกล่องออกจากห้าง นี่ตัวใหม่ตัวใหม่ ลูกลูกตัวใหม่อันนี้ชุด ตัวเก่าคู่คู่เก่า อันนี้ตัวใหม่กับตัวเหลืองหน่อยตาราง ยังเป็นหูปตื่นสถานที่อยู่บ่กล้าลงบันได ว่าสิได้ถ่าย แพงคักแพงแหน่แพงลูก บ่เอาออกจากเรือนจากห้างเอาโลด จนมันสิเฒ่าซ่าเจ้าของแล้วก็ยังบ่เอาออกมาอยู่ สูต้องออกมาหากินเองติสูสิให้แม่แต่ติป้อนอย่างเดียว ตื่น อันนี้ตัวเก่าดอกตัวเก่าหน้าดำๆนี่เข้าโคกันเลยวัน โอ้งามมันงามงาม ตัวไม้ปากเหลือง ตัวโอ้ย ตัวไม้ปาก หลงลูกเจ้าของละบัดเอา ขาลูกเจ้าของกันเนาะหั่น กูเบิ่งบ่ออกเนาะ ต้องหนีบขาไว้กระสันน้องบิน เพราะว่าน้องบ่เคยมาเลยแข็งแรงแล้ว แข็งแรงแล้ว บ่เอาออกมาเป็นลูกป้อนดอกเพราะว่าคร้านเลี้ยงให้แม่มันเลี้ยงเอา หนีบบ่แห้งครับหนีบเบาๆหนีบขาน้องเบาๆซื่อๆ ขอเขาเบิ่งแหน่ลูกขอเขาเบิ่งแหน่